สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับหนูปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเมนูนี้ค่ะมา เสนอเพื่อนๆนะคะ ส้มตำกุ้งสดค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะ ส้มตำกุ้งสดของหนูปุยก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ปุยจะใช้มะละกอเป็นมะละกอของที่นี่นะคะ <laughs> จะเอาแต่ไอ้ที่มันออกขาวๆนิดนึงนะคะ ส่วนมากก็จะ ไม่ได้เอาทั้งลูกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นมะละกอสุกค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะส้มตำกุ้งสดของน้องปุ้ยนี่เป็นไงน่ากินไหมเพื่อนๆมาค่ะมากินข้าวด้วยกันนะคะ นี่ค่ะมันก็จะมี ขนมจีนมากินกลับนะคะนี่ค่ะ เป็นไงเพื่อนๆอยากทานไหมเอ่ยมาค่ะ แล้วเราก็จะมีนี่ค่ะ chicken wing นะคะ ไก่ย่างของเรานั่นเองค่ะ เป็นไก่ย่างที่ซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ แล้วเราก็มาเข้าเตาอบนะคะ แล้วก็ย่างไปพอสมควรให้มันสุกเหลืองขนาดนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมีผักกินแกล้มค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น ผักที่มา ทำสลัดนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นผักกาดแก้วหรือยังไงนี่แหละค่ะปุ้ยก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันภาษาไทยนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่อผักอะไร นี่ค่ะเป็นไงคะ ส้มตำกุ้งสดของหนูปุ้ย น่ากินไหมทุกคนมาค่ะ มากินด้วยกันเลยนะคะ นี่ หรือว่าใครยังไม่มีเมนูก็ลองไปทำเมนูนี้ดูนะคะ รับรองเลยค่ะ อร่อยแน่ๆ ทุกคนก็อาจจะ กินส้มตำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็มากินกันอีกก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝากหนูปุ้ยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ